กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยกล่าวนะครับ วันนี้เป็นการลงของ Floor 5 นะครับ อาจจะมีอาการแหลกนิดหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะหรือมันอาจจะไม่นิดหน่อยก็ ต้องขออภัยด้วยฮะ ชื่อ ชื่ออันนี้ ใครที่ไม่อยากดูผมเคลียร์ห้องสามารถข้ามไปก่อนได้เลยนะฮะ ผมจะไปอธิบายทีเดียวตอนที่ ใกล้ห้องฮะ อันนี้คือเพื่อนมันทำอะไรกันวะทำไม มันถึง ไม่ค่อยจะเคลียร์ห้องกันเนี่ย มันชอบยืนค้างเป็นอะไรของเพื่อนนะ อันนี้ผมว่ามันไม่ได้เกี่ยวที่เน็ตผมนะฮะ เพราะว่า เน็ตผมตอนนี้คือมันดีมากตอนนี้ มันเป็นตอนเช้าเช้าตรู่พอดี มีห้อง mini boss ไอตัวน้ำแข็งนี่นะฮะ พยายามตีกับมันเลยฮะ อันนี้ผมเล่นเป็น healer มันก็เลยดูสู้ยากๆหน่อย ผมไม่รู้ว่าทุกคนเห็นภาพ lag หรือเปล่านะ แต่ตอนนี้คือผมไม่ lag เท่าไหร่ จะตายแล้วไอ้เหี้ยรีบๆฆ่ามันเร็วไอ้ฮา กูเนี่ยจะตายแล้วไอ้ฮาช่วยกูฆ่ามันก่อนไอ้เหี้ย ไอ้เพื่อน damage โคตรเบาอะ มีคนมี Shadow Ad นะ แต่ว่าเป็น Shadow Ad แบบไม่เต็มที่ กับมีคนหนึ่งเป็นชุด Adaptive มันก็เลยดูแบบฆ่าช้าๆ เนี่ยฮะ มันใส่ชุด Shadow Ad ไม่เต็ม คือการเล่นนะฮะ ถ้าใครมีลงมาเป็นปาร์ตี้ก็ ถ้ามีชุด Adaptive ทั้งหมดทุกคนก็จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะฮะ ผมขอแนะนำให้เข้ามาเคลียร์ Floor 5 ถ้ามาเป็นปาร์ตี้ขอให้มีชุด Adaptive กันทุกคนนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง พังกับดักก่อน ไอที่พังกับดักเนี่ยฮะ มันมีโอกาสที่จะเพิ่ม INT ให้เราด้วยนะฮะ ถ้าเรายิ่งพังกับดักก็จะยิ่งได้ INT นะครับ ต้องเคลียร์ห้องก่อน พวกที่สำคัญในการเคลียร์ฟอร์5นะฮะ คือ tank กับ healer สองคนนี้จะต้องมีเลเวลที่ค่อนข้างสูงนะครับ ผมขอแนะนำว่าถ้าเลเวลเกิน 15 ได้ยิ่งดีเลยนะฮะ นั่น ไม่ถึง อันนี้จูจูช็อตโบมานี่เร็ว ยิงไม่โดนโอเค แล้วก็ ห้องนี้นะฮะพยายามยิงให้มันตัดเส้นกัน ไม่ได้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  อึ๊บ นั่นแหละเพื่อนเดี๋ยวกูทำเอง มึงไปที่อื่นเลย โอเคได้แล้วหนึ่งเส้น ตรงนี้ได้ปะวะ ไม่ได้มันขาดไปนิดนึงแต่ ไอ้ตรงนี้เหรอ ก็ตรงนี้ ไม่ได้ ได้ไม่ได้ไม่ได้ ใครที่ไม่รู้วิธีเคลียร์ห้องนะฮะสามารถ ไปดูใต้คลิปได้นะฮะผมใส่ตัวของไอ้นี่เอาไว้แล้ว ตัวที่เขาเคลียร์ห้องนะฮะ เอ๊ะกูก็ว่าอยู่ว่าทำไมไอ้ตรงนี้มันถึง แต่ละเหลือเส้นเดียว แต่แล้วพยายามอย่าเข้าใกล้นะฮะ ตอนที่มันระเบิด ผมตอนนั้นผมไม่รู้ว่าผมโดนตีตายหรือว่าโดนไอ้นี่ระเบิดนะแต่ผมว่าผมน่าจะโดนไอ้นี่ระเบิด ผมได้ทำการไปปรับพวกภาพพวกอะไรพวกนี้ฮะก็ไม่รู้ว่ามันจะลื่นแล้วก็ชัดกว่าเดิมหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้จริงๆ เอ้ยเหี้ยตกใจหมดมันเป็นควันตดไอ้ฮะ ห้องนี้ ทำไมเขาเคลียร์ห้องพวกห้องเล็กๆกันไม่ได้วะ ไอ้ห้องนี้จำได้ว่ามีข้างบน เล็งเป้าดีๆดิ ใช่ป่าวะเอ้ยไม่ใช่ห้องนี้นี่ห้องนี้มันเป็นไอ้นี่ประตู มันฆ่าค้างคาวแล้วมันยังไม่ได้ไปเก็บกล่อง นี่จริงๆด้วยพวกมึงยังไม่ได้กลับคันโยกกันควายเอ้ย มึงจะกลับสองรอบทำไมวะถ้าอย่างนั้น งั้นแปลว่าค้างคาวก็บินหายไปไหนแล้วไม่รู้ดิ มันเลยเคลียร์กันไม่ได้ เพราะว่าห้องนี้จะมีค้างคาวนะฮะกับ ทางด้านตัวกล่อง เอ้ยพวกมึงเอาค้างคาวไปเก็บไว้ไหนกันหมดวะ ไอ้เหี้ยอย่าให้เป็นเหมือนกะโหลกแดงครั้งนั้นนะเว้ย อย่ากะโหลกแดงครั้งนั้นแม่ง ใน Floor5 นะพยายามเคลียร์ให้แบบให้หมดทุกห้องนะฮะ เพราะว่าคุณจะมีโอกาสแพ้สูงมากถ้าคุณแบบไม่ได้เคลียร์ห้องเหมือนที่ผมบอกอะฮะ เช่นแบบถ้าเป็นห้องใหญ่อย่างน้อยก็เคลียร์สัก4 quest ก็ได้ ก็จะมีโอกาสชนะที่มากขึ้น แต่ตอนนี้คือแม่งหาค้างคาวไม่เจอ ห้องนี้มีข้างใต้ นี้ ผมว่าเขาไม่ได้มาเอาข้างใต้นี้แน่เลย จริงๆด้วย ก็ว่าละ ถ้ามันรู้สึกเหมือนเล่นกับคนที่แบบไอ้นี่เลยมีแต่ของไงฝีมือไม่มี ทำไมมันรู้สึกงั้น อันนี้ผมเล่นเป็น healer น่าจะช่วยเพื่อนได้ดีขึ้นหน่อย ไอห้องสีส้มอะฮะ ผิดทางผิดทางผิดทาง ไอห้องสีส้มอะ healer พยายามไปทำนะฮะเพราะว่าคนอื่นเขาใช้ skill อะไรของเขาไม่ได้ แต่ว่า healer สามารถใช้วงcircle heal ได้ในนี้นะฮะ มันจะช่วยทำให้เพื่อนแบบ สบายขึ้นในนี้ แต่คือตอนนี้แม่ง lag อยู่ เออ มัน lag เว้ย ขอสงวนสิทธิ์ให้เพื่อนทำเหมือนกัน ไหนๆมันก็ทำเสร็จไปแล้วด้วย เพราะว่า ตอนนี้ lag อยู่ โอเค เคลียร์ห้องกันเสร็จแล้ว โอเค เพื่อนเพื่อนมันกำลังไปละ แต่ห้องนี้คือค้างคาวใครมึงเอาค้างคาวไปไหนวะ โอเค เราเข้ามาในห้องบอสกันแล้วนะฮะ ขึ้นอย่างแรกคือเราจะต้องเดินมาแล้วก็ขึ้นไปตรงมุมนี้ก่อนเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าเล่นเป็น healer ปุ๊บคือคุณวาง orb แล้วคุณก็กด shift ทุกๆ2วิเลยฮะ นี่ การตีมันอาจจะดูตะลุมบอลหน่อยฮะ ผมไม่รู้ว่าพวกคุณได้เห็นไหมนะ แต่คือผมตอนนี้ไม่ได้ lag การสู้มันจะเป็นแบบตะลุมบอลนะฮะ ถ้ามาอยู่ตรงนี้แล้วก็แบบ แค่คุณพยายามตีไปมั่วๆแค่นั้นก็ชนะแล้วแต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยฮะ อันนี้คือเพื่อนเพื่อนของผมที่เข้ามาเล่นด้วยกันคือเขามีของที่แบบค่อนข้างดีฮะ คือคุณอาจจะดูไม่รู้เรื่องก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของชั้นนี้ฮะ พยายามกด shift กด skill ส่วนตัวของตัวเองให้หมดเลยนะฮะ ไอแท้งมันอยู่ข้างในนี่เอง ถึงได้ว่าทำไมมัน เนี่ยแท้งมันยืนอยู่ตรงเนี้ยฮะ เวลาแท้งกด Castle of Stone เห็นไหมฮะว่าเพื่อนเขาจะเล่นง่ายมาก เพราะว่าแบบ เนี่ย มันก็ตีแค่แท้งอย่างเดียว เนี่ยผมใช้หัวใจเหลืองเนี่ย ปกติถ้าเราโดนตีใน Floor5 นะ ไอหัวใจเหลืองเราจะแบบลดแบบ เร็วมาก แต่คืออันเนี้ยคือแท้งเขาทำหน้าที่ได้ดีมาก เอาจริงๆการเล่นฟอร์เนี้ยคือเราไม่ต้องฆ่ารีวิทพวกบอสให้หมดทุกตัวเลยก็ได้นะฮะ ทุกตัวคือ damage กับเลือดแบบเท่าๆกันหมด แต่ว่าเราฆ่าแค่ตัวเดียวคือตัวที่มีเลือดชมพูนะฮะ ตัวที่มีข้างบนหัวเป็นสีชมพูฮะ แค่ตัวนั้นก็พอละ มันดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ น่าผมเลยบอกแล้วว่ามันค่อนข้างจะใช้เวลาสักหน่อย ในการสู้ นะฮะ ถ้าใครที่มีแท้งหรือแบบ พวกคลาสเลเวลต่ำกว่า 15 ผมเลยบอกว่าไม่พยายามอย่ามาเล่นในนี้เลยฮะ อันนี้คือใกล้ใกล้เสร็จละบอสมันเริ่มมีน้อยละ เนี่ยเห็นไหมฮะพอผมเป็น healer level 18เนี่ยคือเพื่อนแบบเพื่อนสบายเลยเพราะว่ามัน heal เยอะมาก เนี่ยฮะ แต่ประเด็นคือตอนนี้เพื่อนเพื่อนมันพยายามจะลงไปวิ่งข้างล่าง ซึ่งผมไม่เข้าใจว่ามึงจะลงไปวิ่งกันทำขี้เกลืออะไรวะ มันจะสู้ถ้าเป็นชุด Adaptive นะฮะ ก็จะใช้เวลาสู้ประมาณ 5-10 นาทีอะเป็นแบบตีตีอย่างเงี้ยฮะ ตะลุมบอลแบบตีไปเรื่อยๆ 5-10 นาทีครับ อึ๊บเดี๋ยววางออฟก่อน เพื่อนเพื่อนไม่ได้วางกัน ใกล้ใกล้เสร็จละ ไอหลอดเลือดบอสข้างบนไม่ต้องดูก็ได้นะครับมันไม่ตรงกับเลือด มันไม่ตรงกับเลือดบอสจริงๆ เนี่ยเลือดบอสจริงๆคือแม่งสีเหลืองแล้วอ่ะไอแต่ข้างบนคือมันยังเต็มอยู่อ่ะ โอเคบอสตายแล้วเรียบร้อยเนี่ยฮะคือแบบมันไม่ได้สู้ยากหรอกฮะแต่แค่มันตะลุมบอลเฉยๆก็มันอาจจะดูแหลกๆหน่อยฮะเพราะว่าบอสมันมีประมาณ10 15ตัวอย่างเงี้ยฮะ แล้วแบบมันต้องสู้ตะลุมบอลมันก็เลยอาจจะดูแหลกๆหน่อย ถ้าใครมีโอกาสดีกล่องดำจะมีโอกาสได้ชุดนะฮะ เฮ้ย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 ของดีว่ะเฮีย ร้านหนึ่งเดี๋ยวผมขอไปดูกล่องอื่นด้วยเผื่อมี พวกชุดอยู่ในกล่องอื่น <laughs> เขียเลยไม่มีของดีเลย คือถ้ามีfarming book ออกมาฮะให้เอาเลยฮะแต่ว่าต้องดูกล่องอื่นด้วยนะว่ามีพวกดาบลิวิดพวกเสื้อ Shadow Ad อะไรหรือเปล่า อันนั้นค่อยอีกทีหนึ่ง นะฮะเดี๋ยวผมจะสรุปอีกทีเลยฮะพอเข้าห้องบอสมาปุ๊บคุณก็เดินตรงมา ปุ๊บตรงนี้แล้วคุณก็ใช้ Aspect of the End ขึ้นไปบนนี้เลยฮะ ถ้าเป็นแท้งผมขอแนะนำให้ยืนอยู่ตรงนี้ healer ก็ยืนอยู่ข้างหลังแท้งนิดนึงนะฮะ แล้วก็พวก damage mage archer อะไรพวกเนี้ย berserk ก็อยู่ข้างหลังนะฮะ พยายามมาให้ครบคลาสกันทุกคนนะฮะ พยายามมาให้ครบคลาส อันนี้ก็คือแบบเกือบเต็มแล้วฮะ ไม่มีแค่ berserker แค่สายเดียว ก็พอเริ่มสู้ปุ๊บแทงก็กด Castle of Stone เลยนะฮะ เป็นแบบมันจะเรียกพวกบอส มาตีที่แทงแล้วก็ พวกที่อยู่ข้างหลังตรงมุมตรงนี้ฮะก็แค่ spam spam ตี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 ออกไป แล้วก็ healer ก็แบบอยู่ข้างๆแทงอยู่ตรงเนี้ยเราก็แค่ตีตีไปฝั่งที่แทงอยู่ แล้วก็แบบกด shift กด shift กด shift ไปเรื่อยๆฮะ มันจะมีแบบ วงมันจะค่อยๆทับ heal heal กันเรื่อยๆ พอรวมกับ orb แล้วมันจะทำให้แท้งยืนได้นานมาก อย่างเงี้ยฮะ แล้วพอแบบแท้งพอเลือดแท้งใกล้ใกล้จะสีเหลืองหรือว่าสีแดงแล้วฮะ เราก็ค่อยกด skill ulti เราปุ๊บ เนี่ยฮะ มันจะมี หลอดเลือดเป็นสีเหลืองขึ้นมาเนี่ยฮะ ตรงที่เมาส์ของผมเนี่ยมันจะมีหลอดเลือดสีเหลืองขึ้นมา มันจะทำให้แท้งแบบยืนได้นาน ยิ่งแท้งยืนได้นานเท่าไหร่ก็ยิ่งมีโอกาสชนะ ในฟลอร์5สูงนะฮะ เป็น Floor 5เป็นฟลอร์ที่เล่นง่าย แต่ว่า คุณจะต้องมีชุดที่อยู่ระดับสูงในระดับหนึ่งนะฮะ แต่ผมขอแนะนำว่าเวลาตอนหาห้องอะถ้ามาเป็นคนเดียว ผมขอแนะนำว่าให้ตั้งคลาสที่รับเป็นเลเวลประมาณ 17 17 18นะฮะ อันนี้คือแบบ ถ้าตั้งคลาสที่รับในการจะเล่นฟลอร์5เป็น 17 18 คือจะมีโอกาสที่จะชนะ ในฟลอร์นั้นๆได้สูงสูงยิ่งขึ้นนะฮะ ก็ สำหรับในคลิปนี้นะฮะผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ของผมหรือว่ามีประโยชน์กับผู้คุณก็ขอให้กดไลค์แล้วก็อาจจะกดแชร์ไปให้คนอื่นด้วยก็ได้นะฮะ ถ้าใครชอบก็ขอบคุณมากเลยฮะหรือถ้าใครคิดว่าอธิบายไม่ค่อยดีแล้วก็มีคนอื่นอธิบายดีกว่าก็ดูของเขาเลยก็ได้นะฮะเก็บของผมไว้เป็นคลิปดูเล่น เอาเป็นแบบคลายเครียดก็ได้นะฮะก็สำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกคนมากจริงๆขอบคุณครับ